สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุน ให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะ เป้ขำส้มส้มเขามาขายส้มนะคะ รถขายส้ม <laughs> ขอโทษนะคะ <laughs> นึกขำ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสี่ นะคะ เป้ให้เด่นสี่เนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับสายวิ่งสายลูดนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้วิ่งไม่ได้ลูดก็มีตัวเจาะเนาะ มีตัวเจาะ พิเศษ พิเศษเป้ให้ ห้าสอง มันออก สองห้า นะคะ แล้วก็ปกติ เป้ให้ ห้าสี่ กับ สี่แปด นะคะ ก็มาตัวเจาะของเราเลยนะคะ ก็คือปกติมาบนล่างเนาะ ปกติมาบนล่างนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ แต่ถ้าใครไม่ถูกก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะ มาเอาใหม่นะคะ เอามาเอาใหม่เนาะ มาเอาใหม่นะคะ เนาะ อ่ะ มาดูกันพรุ่งนี้ว่าตัวเด่นของเราคือตัวไหน อ๋อ เอฟ ซี คะ เอ่อ นี่เนาะ เห็น เห็น <laughs> ใกล้ ใกล้เลยไหม อ่า ขอพูดเรื่องเซรั่มเนาะ พอดี เอฟ ซี ถามมา เซรั่มของเป้ใช้ได้ อ่า ทุก สภาพผิวนะคะ ทุกสภาพผิว แล้วก็ทุกเพศทุกวัยนะคะ ใช้ได้หมดเนาะ อย่างเป้เนี่ย เป้ เป้ สามสิบเก้า นะคะ คือแต่ว่าคือก็จะมี รอยเหี่ยวย่นเยอะนะคะ วันนี้ลูกค้าเป้มาทำผมเขาก็ทักว่า ใต้ตาเป้จากที่เป็นรอยย่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีขึ้นเยอะนะคะ แล้วเขาก็บอกเป้ว่าให้เป้กลับไปดูภาพเก่าๆ เพราะว่าตอนนี้หน้า หน้ามัน มัน มันกระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือจากน้องพูดมาเนาะ จากน้องพูดมา เขาก็บอกว่าเหมือน เหมือนหน้าเป้มันตึงๆอะค่ะ คือหน้าเป้มันตึงๆนะคะ อืม เขาก็บอกว่าคือดีมาก คือเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แล้วก็คือมันใส ใสแบบ คือใสไม่ได้ใสขาวแบบ แบบที่ใช้ครีมที่กัดหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ มันเป็นผิวเป้เอง แต่ว่ามันมี น้องบอกว่าเหมือนมีออร่านะคะ คืออันนี้คำพูดจากน้องพูดเนาะ แต่เป้ก็ คือเป้มันดูหน้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า แต่แต่ใต้ตาน่ะคือมีความรู้สึกเหมือนกันว่ามันดีขึ้นนะคะจากแต่ก่อนคือรอยรอยเหี่ยวย่นน่ะจะเยอะเพราะว่าเป้เป็นคนผอมคือมันก็จะแบบ คือเอาง่ายๆค่ะเป้หน้าแก่เกินวัยนะคะวันนี้น้องบอกว่า เป้อายุมากขึ้นแต่ว่าหน้าเป้ดูเด็กลงเขาพูดแบบนี้นะคะเออเขาพูดประมาณนี้เนาะเนาะเรื่องเซรั่มเนาะ เนาะประมาณนี้เนาะมาเข้างานต่อของเรานะคะ <laughs> วันนี้พูดเรื่องเซรั่มเยอะเลยพอดี เอฟ ซี บางทีเป้ก็ไม่ได้พูดนะบางทีมันยาวไปเป้ก็เกรงใจ เอฟ ซี เนาะคือเกรงใจอะค่ะอือหือ บางคนก็อาจจะแบบโอ๊ย คือ เนาะเนาะประมาณนั้นแหละเออเป้ก็ ก็วันนี้มาดูตัวเด่นของเรานะคะ เด่นหนึ่งนะคะ สายวิ่งสายรูดคือหนึ่งนะคะรองคือสองนะคะ มาดูตัวเจาะของเรานะคะ สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สามตัว สองสองหนึ่ง แปดสองเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่ง วิน สามหนึ่ง สี่ สองแปด เจ็ด มองเห็นไหมคะ เอฟ ซี มองเห็นไหม เนาะเห็นไหมคะ เดี๋ยวเป้ขยับกล้องนิดนึงเออ เนาะ ดีเออ ก็ พรุ่งนี้เป้จะไหว้เทพพระคลังนะคะ ไหว้เทพพระทังพระคลังขอพรเนาะ คืออาจารย์จะพาไหว้ทุกๆเดือนนะคะ ขอขอพรจากเทพพระคลังเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้เป้ว่า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้พี่ คือตอนนี้อ่ะ คือมันยัง มันยัง มันยัง มันยังไม่ ไม่ ไม่ ไม่บอกว่าความรู้สึกของเป้ยังไม่บอกว่าจุดธูปขอหวยจะเป็นหวยรัฐบาลหรือว่าจะเป็นหวยฮานอยหรือว่าอะไรนะคะ คือ คือยังมีความรู้สึกเฉยๆอยู่อะไรเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าความรู้สึกเป้บอกเป้ก็จะบอกว่าเป็นหวยอะไรเนาะ ก็มาลุ้นกันเนาะ พรุ่งนี้เย็นขอให้เป็นวันโชคดีของ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอให้เป็นวันโชคดีเหมือนวันนี้เนาะ วันนี้เราก็แตกสองนอย แล้วก็บนล่างด้วยนะคะเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเนาะ เซรั่ม เซรั่มนี้ใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิว คือหน้าที่แบบมีปัญหาสิวฝ้ากระหรือว่าเอ่อรอยย่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้น ไม่สามารถดีขึ้นภายในขวดหรือสองขวดสามขวดเนาะ เพราะว่าระยะเวลาที่เป้ เป้ใช้มาก็สักพักหนึ่งนะคะ ก็หลายเดือนอยู่เนาะ ก็หลายเดือนอยู่เนาะ ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบว่าใช้แล้วขาวนะคะ มันจะขาวเหมือนผิวของเราเองนะคะ มันจะขาวเหมือนผิวเราเองที่ แต่มันจะดูกระจ่างใสอย่างวันนี้ที่น้องบอกต้นคลิปนะคะ ก็คือประมาณนั้นเลย คือคำพูดของน้องนะคะ คำพูดของลูกค้า ก็มาพูดให้เป้ฟังอ่ะ เป้ก็มาบอกต่อเนาะ แต่จริงๆเขาก็จะบอกอยู่ เขาก็บอกเหมือนกันว่า เป้น่ะจะมองไม่ออกหรอก เพราะว่าดูหน้าตัวเองทุกวัน แต่มันผิดปกติตรงที่หน้ามัน หน้ามันอิ่มๆอะค่ะ หน้า หน้าเป้ดู คือเป้เป็นคนตัวเล็กมากเลยนะคะ เป้เป็นคนตัวเล็กเนาะ ตัวเล็กมาก ใช้คำนี้เลยนะคะ เออ <chuckles> ตัวเตี้ย <chuckles> แล้วก็เล็กอะค่ะ เออ เสร็จแล้วทีนี้เขาก็พูด เออ เราก็แบบ เออ ดีใจเนาะ เราก็แบบ เออ จับหน้าตลอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <chuckles> โอ้ย โม้ไปนานแล้วนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์อยู่สองอย่างนะคะ คือผลิตภัณฑ์อยู่สองอย่างก็คือมีเซรั่มเนาะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ ผิวที่มีปัญหากระฝ้า รอยจุดด่างดำ รอยย่น รอยอะไรอย่างเงี้ย รอยตีนกาอะไร เพราะเป้ก็มีรอยตีนกาเยอะ แล้วก็ มาร์กผมก็คือบำรุงผมนะคะ บำรุงผมก่อนสระผมนะคะ ก็เป้ก็ขอฝาก ไว้ กับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ รักเป้ก็สนับสนุนเป้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ